สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ พาทุกท่านมารู้จักกับต้นไม้ที่มีชื่อเดียวกันเหมือนกับต้นเข็ม แล้วก็ให้ดอกรูปทรงในทำนองเดียวกันกับต้นเข็ม ก็คือต้นที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นเข็มม่วงครับ แต่เป็นต้นไม้ที่อยู่คนละสกุลกับต้นเข็มญี่ปุ่น เข็มเศรษฐีที่เรารู้จักกันเลย แต่ที่ได้ชื่อนี้มาก็เป็นเพราะว่ารูปทรงของดอกเขามีความละม้ายคล้ายคลึงกับเข็ม แต่ถ้าหากพิจารณาใกล้ๆแล้ว ก็พบว่าตัวดอกของเขาที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับต้นเข็มนั้น มีความเบาบาง หรือมีช่อดอกที่มีดอกย่อยอยู่ในช่อดอกนั้นน้อยกว่าการกระจุกตัวของต้นเข็มอย่างมากเลยครับ แต่ตัวรายละเอียดของดอกย่อยมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน หากท่านกำลังมองหาเจ้าต้นเข็มม่วงอยู่นี่แล้วก็ เชิญทุกท่านไปรับฟังข้อมูลปัจจัย แล้วก็ความต้องการในการเลี้ยงดูเขากับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้กับเข็มม่วงครับผม เช่นเคยครับ มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็น แล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าเข็มม่วง ในวันนี้เราก็ไปทำความรู้จัก ถิ่นกำเนิดของเขาก่อนนะครับ เจ้าเข็มม่วงนั้นไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านภาคใต้ของบ้านเราเท่านั้น แต่ว่าตัวเขาเองมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทางด้านตอนใต้ของอินเดีย แล้วก็รวมไปถึงศรีลังกาและนอกจากนี้ในปีนัง ของมาเลเซียด้วยนะครับ จากถิ่นกำเนิดของเขาก็จึงยืนยันได้ดีเลยว่าเขาคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในบ้านเรา แล้วก็ไม่ต้องการปัจจัยแวดล้อมที่วิลิศมาหรามากนัก จึงทำให้เป็นต้นไม้ขวัญใจของหลาย ๆ ท่าน ในเรื่องของความต้องการปัจจัยแวดล้อมที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนและนอกจากนี้ดอกที่สวยงามของเขานั่นเอง ทีนี้เราไปทำความรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของเขากันสักนิดครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเข็มม่วงก็คือ Pseuderanthemum andersonii โดยชื่อสกุล Pseuderanthemum นี้ก็จำแนกแยกแยะให้เห็นว่าตัวเขาเองนั้นมีคุณลักษณะบางประการที่ไม่เหมือนกับต้นไม้ในสกุล Eranthera นะครับ นักพฤกษศาสตร์จำแนกแยกแยะโดยใส่คำว่าซูนี้เข้าไปนะ โดยชื่อที่อยู่ด้านหน้านี้ก็มาจากคำในภาษากรีก หมายความว่าไม่จริง นั่นหมายความก็คือเจ้า Pseuderanthera นั้นก็ไม่ใช่ต้นไม้ที่มีลักษณะคล้ายคลึง แต่ว่ามีความแตกต่างจากต้นไม้ในสกุล Eranthera นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ andersonii ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์หรือนักสะสมพืชชาวอังกฤษนะครับที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ของอินเดีย แล้วก็ทำให้ได้ค้นพบต้นไม้ชนิดพันธุ์นี้ขึ้นมานั่นเอง ทีนี้เราไปรู้จักสันฐาน และลักษณะที่สำคัญของเจ้าเข็มม่วงกันสักนิดนะครับ ตัวเขาเองจัดว่าเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ซึ่งเราสามารถจะปล่อยให้เขายืนต้นไปตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ตัดแต่งทรงพุ่มเลยก็จะมีความสูงไม่เกิน สอง เมตรโดยประมาณ อย่างไรก็ตามที่เราพบเจอกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบมีการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะหรือในระดับที่เราต้องการ อย่างไรก็ตามถ้าหากเราต้องการจะปล่อยทรงของเขาไว้ให้อยู่สูงกว่านี้ก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกัน
Okay.
ตัวลำต้นที่มีอายุมากแล้วของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลำต้นที่กึ่งมีเนื้อไม้ และที่สำคัญก็คือเราจะเห็นลักษณะเหมือนคล้ายๆข้อนะครับที่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ข้อของเขาแต่ประการใดนะครับ เป็นจุดที่เกิดขึ้นของใบจะเกิดขึ้นเรียงตรงข้ามกันบริเวณตัว ปุ่มปมที่เกิดอยู่บนต้นแบบนี้นะครับ และด้วยเหตุนี้เองถ้าหากเราจะนำเข้าไปขยายพันธุ์เนี่ยก็สามารถจะตัดกิ่งของเขาเนี่ยครับให้มีความยาวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ไปปักชำก็สามารถจะออกรากได้ง่ายเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วตัวใบที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้น ก็เป็นใบเดี่ยวเกิดขึ้นเรียงตรงข้ามกันบนกิ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะพบว่าจะมีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปได้ง่ายมากๆ โดยดูจากตัวตายอดของเขาเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณตัวซอกใบต่างๆเหล่านี้ ตัวใบเป็นรูปไข่ครับ หรือบางทีก็อาจจะเป็นรูปหอก ขอบใบเรียบปลายใบแหลมโคนใบสอบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เห็นเส้นใบชัดมากๆ เนื้อใบสีเขียวนะครับ สำหรับเนื้อใบอ่อนก็จะมีสีเขียวอ่อนๆ แต่เราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับ ก็คือเนื้อใบจะนูนตามแนวเส้นใบที่เราเห็นอยู่นี้ เป็นลักษณะเฉพาะ ของต้นไม้ในสกุลนี้เลยนะครับ ถ้าหากเราจำได้เจ้าต้นสังกรณีใบมันก็อยู่ในวงเดียวกันหรือ family เดียวกันกับเจ้าเข็มม่วงนี่แหละ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่หลายๆท่านอยากได้เขาไว้ในครอบครองก็เพราะเจ้าสันฐานดอก ที่มีสีสันสวยงาม แล้วก็มีสีม่วงอ่อนๆเฉพาะตัวแบบนี้นะครับ เป็นช่อดอกรวมแบบกระจะที่เกิดขึ้น เราก็จะพบว่าจะมีก้านดอกที่เป็นหลอดแบบนี้ แล้วก็จะมีกลีบดอกที่แตกออกมาเนี่ยนะครับ สี่ถึงห้า กลีบอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะทยอยบานแล้วก็ร่วงหล่นไปได้โดยง่าย อย่างไรก็ตามความสวยงามของเจ้าเข็มม่วงที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราจะเห็นเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น ด้วยตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตามช่วงฤดูกาลนะครับ ก็จะเป็นช่วงหลังปีใหม่เป็นต้นมา เราก็จะเห็นดอกของเขา แล้วก็เลยไปถึงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราก็จะคงได้ความสวยงามของดอกที่เราเห็นอยู่นี้นั่นเองนะครับ
Okay.
สำหรับท่านที่ต้องการปลูกเข็มม่วง ควรจะพิจารณาในเรื่องของแสงแดดเป็นลำดับแรกเลยนะครับ ตัวเขาเองนั้นชื่นชอบแดดพอสมควร สามารถจะปลูกในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน นอกจากนี้แล้วก็สามารถจะปลูกในพื้นที่ร่มบางส่วนของวันก็ได้นะครับ อย่างบริเวณพื้นที่ที่มือเย็นถ่ายทำอยู่นี้ ก็เป็นพื้นที่ร่มในช่วงเช้าประมาณหลังสัก สิบโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ถึงจะได้แสงแดดพอสมควรนะ เพราะว่ามีอาคารตัวนี้บังนะ นอกจากนั้นแล้วสำหรับต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าพุ่มใบก็จะน้อยลงมาหน่อย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองอยู่ใต้ต้นมั่งมีนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ก็จึงทำให้พุ่มใบนั้นบาง แล้วก็ไม่หนามากนักนะครับ อย่างไรก็ตามเรื่องของการออกดอกก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะถึงฤดูกาลเขาก็จะออกดอกอวดความสวยงามมาให้เห็น เพราะฉะนั้นถ้าหากเลือกพื้นที่ปลูกได้ก็พยายามให้ได้แดดมากหน่อยประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน หรือจะปลูกภายใต้พื้นที่ร่มไม้ใบบัง ที่มีแสงแดดสาดส่องมาเป็นปริมาณพอสมควร แบบนี้ก็สามารถจะปลูกได้เช่นเดียวกันครับสำหรับเรื่องความต้องการดินปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดนะครับ ขออย่างเดียวว่าอย่าปลูกเขาไว้ในพื้นที่ที่น้ำขังท่วมชื้นแฉะ แบบนั้นไม่ควรอย่างยิ่งเลย เพราะจะอ่อนไหวต่อการเข้าโจมตีของเชื้อราได้ง่ายมากๆเลยนะครับ การปรุงดินก็ควรจะปรุงดินให้มีอินทรีย์วัตถุสูงๆสักนิดหนึ่งใช้ดินปลูกหนึ่งส่วน อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วน แล้วก็รวมไปถึงวัสดุชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือเปลือกถั่วลิสงแห้ง ผสมคลุกเคล้าเข้าไปอีกหนึ่งส่วน และเราก็ผสมคลุกเคล้าใช้เป็นวัสดุปลูก เจ้าเข็มม่วง ทั้งจะปลูกลงไปในแปลงแบบนี้ แล้วก็รวมไปถึงปลูกลงในกระถางก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็สามารถจะปลูกได้เช่นเดียวกัน เข็มม่วงก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดนะครับ
Okay.
ขอให้เขาได้รับน้ำและความชื้นอย่างเพียงพอ สนับสนุนต่อการเจริญเติบโตในตลอดทั้งวันของเขา ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะรดน้ำอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ และถ้าในช่วงฤดูกาลที่แห้งแล้งมากๆ มีความชื้นสัมผัสในอากาศน้อย ถ้าจะพอจะเพิ่มให้เขาได้เป็นสองครั้งต่อวันแบบนี้ก็ชื่นชอบเลยครับ อย่างไรก็ตามในพื้นที่สาธารณะเราก็จะพบว่าเจ้าเข็มม่วงหลายต้นเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการดูแลรักษาในช่วงฤดูแล้ง มีน้ำและความชื้นน้อย เขาก็สามารถจะยืนต้นอยู่ได้ แต่ก็จะเหี่ยวลงเป็นธรรมดาอยู่เอง แต่อย่าทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เราก็หมั่นเติมน้ำและความชื้นให้เขาอย่างต่อเนื่องแบบนี้เป็นดีที่สุดเลยครับสำหรับเรื่องการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีให้เปลืองสตุ้งสตางค์แต่อย่างใด ใช้เพียงแค่ปุ๋ยคอกหรือเป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยหมักใบจามจุรี หรือแกลบหมักก็ได้ใส่ลงไปในแปลงของเขานะครับ แบบนี้จะทำให้โครงสร้างของดินดี แล้วก็มีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าเข็มม่วงอยู่อย่างต่อเนื่อง ใช้ปุ๋ยคอกเพียงอย่างเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงที่มีโอกาสในการเข้าทำลายได้อย่างแรกเลยที่มีโอกาสเจอเลยนะครับก็คือแมลงปากกัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนอนผีเสื้อต่างๆนะครับอาจจะเข้ามาทำลายกัดกินใบได้แนะนำให้ใช้ไลนิ่งซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดนะครับฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเพียงแค่ระยะเวลาประมาณสักห้าชั่วโมงถ้าหากเจ้าหนอนนั้นกัดกินเข้าไปเขาก็จะตายไปในที่สุดนะครับโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเรานะและนอกจากนี้ถ้ามีเพลี้ยซึ่งเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนหรือเพลี้ยแป้งเราก็ใช้ชีวภัณฑ์อย่างบูรินแล้วก็เมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอาการโรคเน่าจากเชื้อราต่างๆเหล่านี้เป็นเพราะเราปลูกเขาไว้ในพื้นที่ที่ชื้นแฉะเกินไปก็มีโอกาสเกิดได้มากๆเลยนะครับแนะนำให้ใช้ไตรซานในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับดูแลรักษาเขาไว้จัดการกับเชื้อราสาเหตุต่างๆเหล่านั้นได้ดีมากๆแล้วนอกจากนี้แล้วเจ้าไตรซานจะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับการตัดแต่งกิ่งก็สามารถจะทำได้นะครับทั้งสองรูปแบบก็คือตัดแต่งกิ่งแล้วก็ควบคุมทรงพุ่มเข้าไว้ให้อยู่ในระยะอยู่ในระดับที่ต้องการแบบนี้แต่จะมีข้อด้อยสักนิดนึงในกรณีที่เขาออกดอก แล้วเราตัดแต่งเขาก่อนช่วงระยะเวลาออกดอกก็ทำให้เราสูญเสีย ช่อดอกที่พร้อมจะออกดอกแล้วไปนั่นเองในช่วงระยะเวลาเช่นสมมุติว่าเขาจะออกดอกในช่วงเดือนมกราคมแต่ผลปรากฏว่าเราไปตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มเสมอกันเป๊ะเลยนะครับก็ทำให้ปริมาณของการออกดอกน้อยเนื่องจากว่าช่อดอกเขาจะออกบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกกิ่งต่างๆนั่นเองเราก็อาจจะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งแบบที่สองนะครับก็คือใช้กรรไกรขนาดเล็กในการเล็มยอดที่เราไม่ต้องการออกไปไม่ตัดเสมอกันนั่นเองนะครับ
Okay.
สำหรับเรื่องของการใช้งานนะครับเจ้าเข็มม่วงก็เหมาะอย่างยิ่งในการปลูกประดับในพื้นที่สาธารณะต่างๆที่เป็นแปลงใหญ่ๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกเป็นไม้กระถางแต่มีข้อด้อยนะครับก็คือว่าตัวเขาเองนั้นจะออกดอกเพียงแค่ปีละครั้งเหมาะกับท่านที่ชื่นชอบสีม่วงอ่อนๆแบบนี้เป็นพิเศษแล้วก็ต้องการต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายตลอดระยะเวลาส่วนใหญ่ของปีเราจะเห็นพุ่มใบสีเขียวและเราก็ได้พุ่มสีเขียวอมม่วงอย่างนี้ในช่วงปีใหม่ จนไปถึงกุมภาพันธ์ก็เป็น Sense of Place หรือเป็นต้นไม้หมายที่อย่างหนึ่งว่าถึงช่วงฤดูกาลนี้แล้วนะครับถ้าหากท่านสนใจจะนำมาปลูกราคาก็ไม่แพงแล้วนะครับสามารถจะสั่งซื้อได้จากร้านต้นไม้ใกล้บ้านท่านและนอกจากนี้ก็ลองดูใน Shopee Lazada ก็มีขายจำหน่ายต้นเล็กๆส่งถึงหน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการปลูกเลี้ยงต้นไม้แล้วโดนโรคและแมลงเข้าทำลายนะครับมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลง โดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเรา ตัวเราลูกของเราและก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เชิญชวนท่านได้ซื้อหาชีวภัณฑ์จาก Apply Chem ประเทศไทย โดยสามารถจะสั่งซื้อได้จากทาง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และถ้าหากท่านสะดวกทาง ไลน์ ก็สามารถจะแอดไลน์กับ Apply Chem แล้วก็สั่งตรงจาก Apply Chem ได้เลยนะครับ มั่นใจใช้ชีวภัณฑ์จาก Apply Chem ประเทศไทย รวมไปถึงถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรก เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และนอกจากนี้ถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรของท่านก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยและเข็มม่วงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ